ต้องเบิ่งน้ำนะครับว่า ขอเช็คนะครับถ้าหางขาดหัวขาดขึ้นหยุดด้วยท่าน
ตรงๆนี่ท่านตรงๆนี่
พญานะครับหรือว่าเทพสมพร
เรือนพญา หรือว่าเทพสมพรนะครับ
เรียบร้อยนะครับ ทุกจุดทุกมองทุกบอลเรียบร้อย เรือนพญา ยอดนักสู้จากฝั่งเมืองม่วง30นำเข้ามาร่วมงานมื้อนี้หวังชัยชนะเหลือเกิน ดาวรุ่งพุ่งแรงแห่งยุค ขอให้ขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำคะแนนได้หลายๆขอให้ทีมงานเรือนพญาจงโชคดี
3 2 1 ไป
สุดยอดของการเดินทางนะครับเรือนพญา
สมราคาสมราคา สมตาสมลือ
เนียบมากมาก
เดี๋ยวตามไปเบื้องข้อนะครับ
ฮะ
สูงมากๆนะครับ
การสปีดโตถือว่าสุดยอดเลยครับ เนียน ล่อ การรุ่นล่อการว่าง เทพสมพรนะครับ
ตอนนี้ควันข้างล่างไหลมาบังนะครับ
ลำตัวเนียนมากๆ
บินจะสูงนะครับสำหรับทีมงานเรือนพญา ปวดอีกแล้วนะครับ
บ่เจอนะครับ เพราะว่ามันมีควันมาบังก่อนนะครับ
พุดอีกแล้วครับท่าน
เบาว่าลูกพี่ เบาวะครับ
บ่เห็นครับ
บ่เห็น
มันปุดไปเลยครับ
มันเป็นสูตรมันว่า
แมนอยู่ลูกพี่ อันพุดเที่ยวก้อนกะใจหายใจความทีนึงแล้วนะครับ
ตอนนี้ ข้างบนนั่นตามบังไฟบ่ทันนะครับ
สูตรเขา
เพราะว่าบังไฟนี่หมดควันแล้วไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาตามๆจะคอยที่ให้พี่น้องเบิ้งนะครับ
องศาอย่างนั้นก็ตั้งนะครับตรงๆแล้วพี่น้องสำหรับทีมงานเรือนพญาสมพร
ยังบ่ติดเด้อ
กล่องบ่ติดนะครับพี่น้อง
ฟังเวลาไปนั่นะครับพี่น้องเวลาในตอนนี้ได้บ่หลายนะครับกำลังได้2 นาทีเท่านั้นนะครับ
อดใจไว้อดใจรอ ใจเย็นๆพี่น้องคุยกันเสวนากันรอนะครับ
สภาพอากาศก็ค่อนข้างหลัวน้ำนะครับพี่น้อง
ในข้างหลังน้ำนี่เด้อ
แดดฮ้อนจัดนะครับ
เต็มที่ลูกพี่ ทุกจุด
บั้งไฟมันบ่ว่างหางมันปุดออกไปเลย มันก็เลยตามบ่ทันไงบั้งไฟมันบ่เบรก มันปุดออกไปเลย
เต็มที่เด้อทีมงานนะครับ
กลับไปไล่น้ำลูกพี่
ต่อไป
ความเป็นแรกในตอนนี้ ขยับมาที่190แล้วนะครับ
เต็มที่เต็มที่
ตอนนี้ลงมาเบิ่งทั้งฐานก่อนนะครับ
ยังบ่ติดนะ อดใจไว้ครับ
ตามสไตล์แล้วก็พูดละจัก400จังเห็น
บนฐานนี่เป็นสราชวงศ์นะครับบางต่อไปนะครับ
เต็มที่นะครับ ตากล้อง หลายจุดหลายหม่องครับ
เดี๋ยวหาตั้งฟ้าไม้นะครับ
เบิ่งน้ำกัน
เวลาตอนนี้นะครับเวลาตอนนี้ ได้250แล้วนะครับ บังเดอร์เห็นมันเห็น เดี๋ยว
เป็นนี่นะครับเป็น
เป็นเล่า
บั้งไฟตัดสายไปท่านนี่เป็นเหล้านี่ท่าน
เดี๋ยวหา
ต้องหาให้เห็นนะท่านเด้อนี่นะครับในเมฆดำนี่เป็นเหล้านะครับตอนเหล้าประมาณ1 วาท่าน หาใกล้กันไปนี่ เบิ้งเหนือขาเป็นเส้นขึ้นไปที่เจข้างนอกนะครับ เบิ้งเลยเหนือขานี่ ห
างก็เห็นแล้วนะครับหางก็เห็นแล้ว
ต้องเบิ้งน้ำนะครับมา ขอเช็คนะครับถ้าหางขาดหัวขาดขึ้นหยุดด้วยท่าน เบิ้งดีๆครับเบิ้งดีๆ
ตรงๆนี่ฮะตรงๆนี่ หยุดทีละก่อนได้หยุดทีละก่อนเช็คพี่น้องเบิ้งน้ำกันครับ
ตอนนี้หยุดไปก่อนเห็นแล้วเอาเบิ้งนะครับเช็คว่า สร้างไฟกับเบิ้งน้ำด้วยท่านเด้อ เพราะว่าก้างกันทั้งหัวนะตัดแน่นอน
ไอ้รอดเห็นไหมไอ้รอด
บอกไก่พี่น้องไปเบิ้งนะครับแต่เย็นๆมันเงินหลายแต่เย็นๆ เบิ่งทีมงานสิหมงมา คือกันบ่
เดี๋ยว รอฟังมานะ
ครับ บอกไก่แล้วนะบอกไก่ได้ทันเด้อนี่เห็นบ่พี่น้องนะครับ ชัดเจนครับชัดเจน ลักษณะนี้นะครับเป็นบั้งไฟหางขาดกับตัดสากเลยครับเบิ้งก่อนเด้อเด้อเบิ้งก่อนนะนี่แมนเห็นบ่
ครับเพื่อนมันแท้ครับพี่น้องเพื่อนมันแท้ฟังผมเด้อ บั้งไฟบางนี้ หางขาดตัดซาก ช่วงที่เห็นนะครับที่ผมเชียร์บั้งไฟได้295รับทราบนะครับ295
เบิ้งนั่นด้วยครับนี่บอกจะของบั้งไฟแล้ว
ครับเมื่อกี้เบิ้งกันเลยไม่ละเอียดนะครับ
นี่เบิ้งละเอียดเลยนะครับเบิ้งข้างๆน้ำนี่ใกล้ๆนี่ครับ
นะครับ
เห็นบ่นี่
พี่น้องมาจากไหนนะครับ
ครับ มันเกมนะครับต้องเข้าใจน้ำนะครับฮะ
ที่ผมบอกว่าล็อกเวลานั่นคือ295ให้พี่น้องเบิ้งให้มันชัดเจนก่อนไปตัดสินนะครับท่าน รับทราบโดยทั่วกัน
ถูกต้องครับถูกต้องเอาความชัดเจนว่าการอาจารย์สร้างบั้งไฟก็เห็นนะครับเห็นบั้งไฟหางขาดนะครับแล้วก็ตัดจากน้ำเห็นน้ำกันเห็นน้ำกันชัดเจน
น่าจะ